โปรดทราบที่สถานีหัวตะเข้ก่อนจะลงจากขบวนรถโปรดตรวจดูสิ่งของและสัมภาระของท่านให้ถูกต้องครบถ้วน การรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการเดินทางด้วยรถไฟและหวังเป็นอย่างยิ่งว่า ในโอกาสต่อไปการรถไฟแห่งประเทศไทยคงมีโอกาสให้บริการท่านอีกขอบคุณค่ะ
ขบวนรถธรรมดาขบวนที่282กบินทร์บุรีกรุงเทพออกจากสถานีหัวตะเข้นะครับสถานีต่อไปคือป้ายสวนพระจอมเกล้าและสถานีลาดกระบังครับ